อ้าวไม่เคยเห็นหนูที่ไหนเห็นเมื่อคืน
อืมอ้าวตายทำไปทำมากลายเป็นร้านนี้ เอฟ ซี ทั้งร้าน <laughs> หม้อใหญ่ๆตรงนั้นอะไรฮะน่องเหรอฮะ น่องติดตะโพก โอ้โห โมโหลานจริงๆไม่เรียกว่าชามใหญ่อะเรียกว่าชามโมโหลาน ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เราครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก วันนี้เรามาแก้แค้นครับ เมื่อคอนเทนต์ ตามหาปลาสลิดเรามาที่นี่หนหนึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมครับ หนนั้น เรา เห็นป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ทางขวาเนี่ย แต่ร้านเขาปิด อืมวันนั้นรู้สึกว่ามาวันหยุดนะ นี่ครับถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊วิฑูร
เป็ด
เลี้ยวเข้าไปกันครับประตูเปิดน่าจะไม่ปิด
วันไอ
เป็นร้านที่ชาวบ้านแถวนี้ทานกันนะฮะ เข้าซอกเข้าซอยมาเนี่ยเหมือนกับไม่มีอะไร แต่เราเห็นป้ายแล้วเราเห็นรถเลี้ยวกันเข้ามา ผ่านไปรอบแล้วล่ะตอนนั้นรถเยอะตอนนี้เราไป จ่ายกับข้าวจ่ายตลาดกันเสร็จเรียบร้อย เราก็เลยเลี้ยวเข้ามาก็คนเริ่มว่างขึ้น จอดที่ร่มๆจอดที่ร่มๆอาจจะจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับมามา มาสำหรับ เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้รับชมที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ นะครับผมอยู่ที่ เดิมบางนางบวชนะพี่โด
พี่โด
เราอยู่ที่ไหน เดิมอะไร
เดินบานะ
หันมาหันมาสิ
หันมา
เดิมอะไร
เบอร์นานานะ
เดิมบาง
เดิม
เดิมอะไร
เดิมบานานะนางบวช
<laughs> เก่งมาก <laughs> เดิมบางนางบวชเขาพูดมาหลายตอนแล้วพูดไม่ถูกสักที <laughs> ขอขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิป นี่ ผมมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ทาน กลับกรุงเทพไปมาใหม่ <laughs> ขอดูหน่อยนะครับ
เป็ด
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด เจ๊วิฑูรเหรอฮะ อ๋อนี่นี่นี่ป้าวิฑูรอ่าขอบพระคุณครับ <laughs>
บะหมี่เป็ด
อืม
จ้าได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะครับ
นี่อยู่นี้หม้อเป็ดอยู่นี่
อ๋อ เปล่าเนี่ยผม Amazing กับอันนี้มากเลยอ่ะ
มันหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ในกระทะอยู่
อันนี้อันนี้เนี่ย
นี่
เขาไม่เรียกกากหมูแล้วเนี่ย มันใหญ่เกิน <laughs> อันนี้ใช้ใช้
<laughs> กระเทียมเจียว
เอ่อกระเทียมเจียวแต่ว่า ใช้อะไรล่ะแคบหมูนั่นน่ะ
ก็เจียวก็
บ้านผมเรียกแคบหมูน่ะ
น้ำ แล้ว ก็เจียวกระเทียมไอ้เจียวมันหมูก็เอากากหมูทอด
<laughs> อ่า อ่า
เฮียทานเส้นอะไรดีจ๊ะ
ของผมเอา เส้น เส้นอะไรเส้นหมี่
มีข่าวนะจ๊ะ
เออเอาเส้นเล็กดีกว่าเส้นเล็กดีกว่า เส้นเล็กดีกว่า
น้ำดื่มอะไรดีคะ
อ่าขอดูหน่อยครับมีน้ำดื่มอะไรบ้างฮะ
กระเจี๊ยบแก้ควยโอเลี้ยง
อ๋ออ๋อนี่มาให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเหรอ
จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ให้ขนาดนี้เลยนี่จานละกี่บาทป้าวิทูลอ๋อห้าสิบบาท
ห้าสิบ จะ
นี่ มีหน้าใครๆก็บอกว่าถ้ามาแถวเนี้ยเคยมากินร้านนี้ยัง ใช่ไหม <laughs> ผมว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเข้าซอกเข้าซอยมาอย่างนี้จะมีคนมาเจอเหรอ เขาบอกลองไปกินดูก่อนแล้วจะรู้ <laughs> อ่ะเนี่ยมาดูจานนี้เนี่ยแล้วดูหม้อดิ ดูหม้อ อันนี้ส่วนไหนของเป็ดฮะเนี่ย
หน้าอกหน้าอก
วันวัน
นี่หน้าอก
ป้าก็ป้าขายเป็ดกี่ตัวเนี่ย
สิบห้า
สิบห้าตัวเลยเหรอ โอ้นี่จานละห้าสิบบาท
จ้ะ
นี่ที่บ้านผมมาขายร้อยหนึ่งนะเนี่ย
เอาไปขายร้อย
<laughs> ฮะ เอาจริงๆแถวบ้านผมกรุงเทพในขนาดเนี้ยห้าสิบบาทยังได้ครึ่งเดียว อ่ามา
เอานนเท่าแก่
<laughs> อ่าครับขอบพระคุณมากครับ
เท่าตานั่ง
ฮะ ผมมาเนี่ยผมมานอนอยู่ธารารินเนี่ยฮะ ธารารินรีสอร์ทตรงเนี้ย แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเนี่ยฮะ ข้าวเหนียวปิ้ง
ขนมตาล
ไส้กล้วยไส้เผือกไส้กุ้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาจัดเอาไป กินที่บ้านดีกว่า
เดี๋ยวมีขนมตาลแถวนี้
ร้อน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  น้ำตาลก็มีทำใหม่ๆ
ซื้อรางวัลไหมคะ
<laughs>
ขนมตาลก็มี
ครับ ตาลก็มีอ่ะเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ
ตามสบาย
มาแล้วเขาก็ตรงเนี้ยนั่งนั่งกันลมเย็นๆเนาะ ที่จอดรถสบายๆแต่ว่าเนี่ยบรรยากาศตรงนี้ก็ยังมีอยู่ นั่งริม ริมบึงก็ป่ะเรียกว่า บรรยากาศริมบึง บรรยากาศริมบึง ถึงจะชัดเมื่อกี้ครูตั๊กนั่งตรงนู้นแล้วหันทางเนี้ย มืดสนิท
อันนี้ชัดไหม
ชัดแจ๋ว
หันไปดูโอ้น่าทานมากก๋วยเตี๋ยวเป็ด
นี่ฮะแต่ว่า บรรยากาศที่นั่งมองนี่ฮะ ให้ดู ครูตั๊กนั่งกินอย่างนี้แล้วก็มองไปนี่ฮะ เป็นบึงน้ำ บึงน้ำ สวยงามในบรรยากาศอย่างนี้เลย นี่ครับ
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยมากเหรอ
อืมอร่อยมากๆเลย
ไหนทำเสียงใหม่สิ
อร่อยมากๆเลย มันเข้มข้น
มันเจ้มจ้น คุณ
อืม
แล้วเคยเห็นที่ไหนเธอกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือกินขาหมูเนี่ย
เป็ดค่ะ เป็ดค่ะเป็ดืเน้นๆเลยค่ะ
อ ม
เอฟ ซี
นี่ นี่ถ้าเราไม่แวะมาเสียดายแย่เลยนะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมาเที่ยวสองแต่ก็
ก็จะกิน
คุ้มค่า คุ้มค่า
ค่ะ
คุ้มค่าที่เข้ามา นะฮะ อ่ะ ชิมกันเลย
อ่าคุณได้บอกอร่อย น้ำซุปมันอร่อยมาก
คุณกระเถิบหน่อยดีผมก็จะนั่งตรงนู้นด้วย
อ่า
อ่า
อ่าพี่ต้องไป
อ่า เอาของผมไปอยู่ตรงนู้น
อ่ะ อืม
ป้าเขาก็บอกมาถามนี้ดีกว่า เกิดคนเขาจะมาเนี่ย อย่างผมนะมาจากกรุงเทพอะตรงเนี้ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมายังไงจะบอกว่า
ลุงสัมภาษณ์นะลุงไม่
จะบอกให้เขามา
ถามเท่าแก่ป่ะเท่าแก่
ถนน
ครับ
ครับ
พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเดิมบางนางบวชนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
อ่า โรงพยาบาลเดิมบางนางบวชแล้วเลี้ยวซ้าย
ใช่ เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานมานี่เลย
อืม
นะเดี๋ยวก็จะมีป้าย
ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าซอยถนนอะไรฮะเนี่ย เอาเงี้ยมาไม่ถูกถามชาวบ้านรู้จักหมด
ใช่ใช่ใช่
บอกว่ามา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊วิฑูร
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊วิฑูร
ครับ
ถามตรงไหนแถวนี้คนรู้หมด
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆก็มีป้ายชี้ทางมาเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เนี่ย
อ๋อจริงใช่ไหม Google Map พิมพ์คำว่า
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊วิฑูร
อ๋อเขาดังมากมีผมนี่แหละไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ใช่ใช่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวไปดูป้ายดูเบอร์ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊วิฑูร ศูนย์แปดห้าห้าห้าแปด หนึ่งสี่สามเจ็ด ศูนย์แปดแปดสี่ห้าสี่สามเจ็ดเก้าเก้า จอดรถสะดวกสบายครับ เข้ามาเข้ามาทางนี้ น้ำกระจงกระเจี๊ยบเขาตากเองต้มเองกะเก๊กฮวยก็มี อ่ะมาดูขูตักกิน ก่อนอะไรก็มีล้างไม้ล้างมือ อะไรกันได้เรียบร้อยครับอ่ะมาดูใกล้ๆชามครูตั๊ก ชามครูตั๊กนี่ส่วนไหนเนี่ยน่องเหรอ
น่องมัน
น่องเป็ดใช่ใช้ใช้เป็ดตัวใหญ่มากเนาะ
อืมน่อง
อ่า ของพี่โรบะหมี่ พี่โดย่อยสลายซะดิพี่โดเขาเวลาทานก็จะมีการ
อืม
จัดสรรของเขาก่อนฮะตามระเบียบของเขา อืม
ว่ากัน
ส่วนของผมนี่ ส่วนไหนเนี่ย หน้าอกเหรอ
อืม
อื้อหือใหญ่มาก
เป็ดเปื่อยดิ
อ่ะบอกรสชาติหน่อยคุณเป็นไง
รสชาติแบบไม่ต้องปรุงมากอร่อยมากไม่ต้องปรุงค่ะคุณตั๊กเป็นคนที่ถ้ามันอร่อยแล้วก็จะไม่ปรุงมากมาย
อร่อยมากเมื่อกี้บอกอร่อยมาก อืม ครับ
ใส่น้ำส้มนิดหน่อยพอ
อืมอร่อยมากอันนี้เรียกว่าชามเดียวอยู่ไหมคุณชามเดียวอยู่เลยเนาะ
อยู่เลย อืม
นี่แล้วดู กากหมูเด็กกระเทียมเจียวกากหมูเขาว่า ไม่เรียกว่ากากหมูเรียกว่ากระเทียมเจียวแคบหมู อือหือ
ถูกใจพี่โด้
น้ำซุป ไม่ปรุงอะไรหวานเลยอ่ะ ตัดสินใจเลยไม่ต้องปรุงครับ ทานแบบไม่ต้องปรุง มาแนะนำนะชิมก่อนปรุงนะครับ ชิมก่อนปรุงถ้าใครแบบ เอ่อกินรสดั้งเดิมดั้งเดิมนะ ไม่ต้องปรุงเลย คุณได้ปรุงไหมเนี่ยไม่ได้ปรุงเนาะ โอ้ อืมดี สั่งเส้นเล็กมาครับ อืม ผมกินเส้นเล็กเส้นเหนียวนุ่ม ซดน้ำตาม เป็ดนี่มาอย่างเงี้ย
นี่กระดูก
เป็ด คุณดูชิ้นของผมนะ
อืม อันนี้ที่ใส่กระดูกกันน่ะน่ารักค่ะ
ใช่ เอามาตรงนี้คุณเอามาไหม
ของที่ใส่กระดูกค่ะ
เอามาให้ผม
น่ารักเลย
เขามีบริการกระดูกกระเดิก ใส่ได้
เส้นเล็กมีบะหมี่ที่ไหน
อืม
นี่บะหมี่
อืม แล้วก็มีเลือดให้ชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งครับเลือด นี่คนกินน้อยๆเนี่ยกินไม่หมดเนี่ย คนกินไม่จุเนี่ยกิน ชามหนึ่งอะกินไม่หมดนะ อืมอืม
ถูกใจพี่โย
เดี๋ยวอืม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 
ใช่ป่ะ
ครับ
อืม
อืม
เจ๊โดกินเก่งครับเนื้อเป็ดปีก
เจ๊ว่าไงเอ่ย
กระเทียมเจียวเขาแคบหมูนะ คือพอชิ้นใหญ่ๆแล้ว แค่อยู่น้ำซุปแล้วยังกรอบเลย
อ๋อเจ๊ว่า เจ๊ว่าไง
เนื้อเป็ดเปื่อย
เปื่อย ตุ๋นหม้อหม้อเบ้อเร่อเลยตุ๋นหม้อใบใบใหญ่เบ้อเร่อ
เออเออ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือ เออ
เป็ดตุ๋น เป็ดตุ๋นเปื่อยมาก อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
คุยกับข้าวตั้งแต่ก่อน
พี่เราทานเลือดแม่ไหมทานเลือด เลือดอ่ะ
อืม
ทานเลือด
ครูตั๊กคนกินไม่มากเนี่ย คนกินน้อยเนี่ยกินไม่หมด
บอกว่าเอานิดเดียวพอ
อืม
อืม
ตักหยวกขยะ
กระเทียมเจียวแคบหมูอ่ะกรอบมากเลย
อืม บอกได้นะเลือกได้นะเวลามา จะเอาน่อง
ต่อ
จะเอา สะโพก อะไรเนี่ยบอกได้ บอกป้าวิทูลได้
วันนั้นแหละวันวันวันนั้นเลยนะ
ได้
เออ
เก็บเอา
ก่อนหน้าเนาะ ครับผมเข้าไปครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป โอเคครับนะ โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ชามห้าสิบบาทคุณ
ค่ะ
นะกรุงเทพเราห้าสิบบาทก็
มันบ้านว่า
มีแบบหั่น
บอก
หั่นเนื้อเป็ด
คุณบอกบอก
เป็นแผ่นๆมาวางไม่กี่แผ่นเนาะใช่ไหม
เป็นแม่บ้าน
หมูสุพรรณเขาเลี้ยงเป็ดเยอะ นี่เป็ดไล่ทุ่งมาก แทะกระดูก คือเขาต้มอย่างเงี้ยมันก็เลยซุปหวานอ่ะคือกระดูกเป็ดอะไรเป็ดต้มเป็ดตัวใหญ่
อด อดที่อดอดไม่ได้นี่มันก็เอาเข้าปากใช่ไหม
ร้านชาวบ้าน นะ
ๆอืม
เป็นร้านชาวบ้าน อร่อย
อืม
ขายไม่เรื่อง
ครับ
บรรยากาศดี
อากาศเย็นสบายมากนั่ง มองไปนี่เห็นน้ำเห็นต้นไม้เขียวๆ ห่างจากถนน ห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวนะฮะเลี้ยวเลี้ยวเข้ามา ไม่ไกล อืม น้ำซุปร้ายมาก
โอ้
รสน้ำซุปนี่ชื่นใจมาก
ผมอยาก ผมไม่มาเสียง เก่งบ้าเลย แล้วเอาไป
อืม
คุณนั่นแค่ไหนนะกินไม่หมด เยอะไป เพราะเรากินนะเขาให้มาสอง
คุณตั๊กกินไม่หมด คุณตั๊กกินไม่หมดผมอุตส่าห์แบ่งไปให้โดโด้แล้ว อ๋อแต่เขาสลับกันไง ตรงตรงนี้มันมีหนังมีอะไรคุณตั๊กก็ไม่ค่อยชอบที่จริงคุณน่าจะเอาจานผมไปมีแต่แบบเป็นเนื้อเนื้อ
นะ
โด้ โด้เอามา
ไม่ครับ
เลย ถึงกับมีการเกี่ยงกันฮะ เยอะจัด
โหลด
โอ้นี่ไง
นึกแล้วว่าครูตั๊กต้องไม่รอด
เยอะ
นั่นไงครูตั๊กไม่รอด <laughs> ไม่รอดเยอะมาก นี่ฮะ คนที่เหมาเหมาเหมานี่ฮะพี่โดโด กำลังหนุ่มกำลังแน่นกินเยอะ บรรยากาศของทางร้านครับ พวกเรานั่งมองบ่อเลี้ยงปลาไหม มันเขามีตากปลาไว้นะ ยัง อ่าอิ่มแล้วไปเดี๋ยวไปเดินไปอ่าอิ่มอร่อยก็เป็นที่เรียบร้อยครับไปเดินไปจ่ายตังค์ ไปดูขนม ไปดูขนม เดิมบางนางบวชสิ อ่า มาจ่ายตังค์จ้ะ มาจ่ายตังค์ อ่า มาดูทำก๋วยเตี๋ยวต่อ <laughs> หม้อใหญ่ๆตรงนั้นอะไรฮะน่องเหรอฮะ น่องติดตะโพก โอ้โห โมโหลานจริงๆไม่เรียกว่าชามใหญ่อะเรียกว่าชามโมโหลาน นี่ฮะ
ร้านเปิดมานานแล้วครับ สี่สิบปี
สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ระวังท่อนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
นี่ สี่สิบ
ขนม
ห้า ซื้อขนมไปด้วยอะไรนะคุณเลือกอะไรมา
ข้าวเหนียวปิ้ง
อ่า
ข้าวเหนียวปิ้งกับ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ขนมตาล
อ่า ขนมตาล
ชามละห้าสิบนั่นแหละ ก็เพื่อนๆฮะผ่านไปผ่านมาเข้ามาไม่ไกลจากถนนจากถนนที่จาก จากสามชุก พุ่งไปทางนู้น
ร้อยสามสิบ
พุ่งไปชัยนาทเนาะ
ข้าวเหนียวได้ร้อยหนึ่ง
ทั้งหมดก็เท่าไหร่นะชามละห้าสิบบาทเห็นชามใหญ่ๆเมื่อสักครู่มาพอบอกคุณป้าบอกว่าดูที่ช่องโดโด้พาเที่ยวเนาะบอกเอ้าดูอยู่เชฟทอง
ดูอยู่เมื่อคืนดูที่เฟซ
ดูอยู่ใช่ไหม เออเมื่อคืนเมื่อคืนดู
ผัดไทยอะไรอ่ะ
ผัดไทยเชฟทองใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านี่เจอ เอฟ ซี ตัวจริง
โอ้โห
นี่ไงโดโด้พาเที่ยวนี่ไง
เมื่อคืนเห็นอยู่ ป้าว่าเคยเห็นหนูที่ไหนเห็นเมื่อคืน
อืมอ้าวตายทำไปทำมากลายเป็นร้านนี้ เอฟ ซี ทั้งร้าน ฝากก็ฝากกด
ป้า
กดติดตามกดรูประฆังไว้ครับเดี๋ยววันสองวัน วันสองวันนี้ เอฟ ซีเอฟซีตัวจริง
ป้าว่าคุ้นหน้านะเมื่อคืนโอ้โห
คุณหน้านะว่าใส่หน้ากากก็เลยนะ <laughs> คุณคุณป้าวิทูลก็ดูใช่ไหมฮะเออติดตามเชฟทองเนาะเออแฟนคลับเชฟทอง อ่าเห็นไหม
โดโด้พาเที่ยวไง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เปิดเมื่อคืนเปิดเจออยู่
อ่าอ่ามายืนดูหน้าร้านหน่อย เอามาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี หน่อยคุณที่ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี หน่อย
ถ่ายไปกับป้าหน่อย
นี่ครับถ่ายรูปกับคุณป้าหน่อย
ซื้ออะไรวะจะซื้ออะไรไปฝากกันนะ
อ่านี่นี่อ่ะคุณอ่ะคุณคุณป้าจะยืนนั่นแหละตรงนี้แหละอ่า เอฟ ซี นะแหมทำไมทำมามาเจอ เอฟ ซี เที่ยวอ่ายกสองชูสองนิ้วหน่อย เอฟ ซี ป้าวิทูล ฝากฝากฝากถึงเชฟทองไหมฝากอะไรถึงเชฟทองไหม เดี๋ยวเป็นแฟนคลับเชฟทองนะฮะอ่าครับอ่าเดี๋ยวยืนตรงนี้ขยับมาเดี๋ยวให้เห็นป้ายหน่อยให้เห็นป้ายหน่อย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นั่นแหละ
โดโด้นักชิม
นี่ครับ ครับ
ใช่ไหม
อ่าไปหันไปขอบคุณขอบคุณคุณป้าก่อน
จ้า
ครับครับ อ่าไปขึ้นรถ ก็เพื่อนๆครับผ่านไปผ่านมาไม่ห่างจากถนนใหญ่ไม่ไกลนะ เลี้ยวเข้ามานิดเดียวแหละ เนาะตามที่คุณยายบอก อร่อยใช่ผ่านหน้าอำเภอมาหน่อย อร่อยรับรองเข้ามาไม่ผิดหวังแต่มาวันอาทิตย์อย่าเลี้ยวเข้ามานะแกปิด ผมพลาดไปรอบนึงแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ แหมมาเจอ เอฟ ซี ตอนจบเนาะ กินตั้งนานกินจนหมดแล้วมาเจอ เอฟ ซี